สวัสดีครับวันนี้เราจะมาบอกวิธีเอาคีย์ตัวรัน Delta กันนะครับ ขั้นแรกกดไปตรงตาลูกศร และเอาลิงก์ที่คัดลอกไปใส่ใน Google รอ 5 วินาที กดตามลูกศรในชิป เมื่อโหลดเสร็จแล้วจะเข้าหน้านี้ให้กดคำว่าดู
This phenomenon, known as
วิดีโอ และปัดออก และกดตรงเสร็จสมบูรณ์และรับรางวัลและปัดออกเหมือนเดิม รอเวลาจนหมด เมื่อเวลาหมดให้กดตามลูกศรในชิป รอเวลา 5 วินาที กดตามลูกศร กด Copy และกดเข้าเกม เอาคีย์ที่คัดลอกมาไปใส่ในช่อง Enter Key กดตัวสีฟ้า และสามารถเอาสคริปต์มาใส่ในช่องว่างที่มีได้เลย ขอบคุณครับ